ครับท่านผู้ชมมาถึงคู่ที่2ของรายการเป็นมวยยอดมวยเก่งจุด357ฝ่ายแดงคือก้านเพชรวชิระรุ่งโรจน์ และฝ่ายน้ำเงินนั้นคือเด่นปรีชาศิษย์กรุง แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสวัสดิการแผลแตกเข็มละ500น็อกคู่ต่อสู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยมอบเงินสวัสดิการ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางแอนตาซินจ่าย 30,000 นะครับเบนด้า500ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้แก่นักมวยคู่เอกคู่ละ 2,000 บาท ประวัติคุณพัชรีคงนุชจะเรียนให้ทราบเชิญครับ
ค่ะ คู่นี้ก็เป็นคู่มวยเก่งจุด357นะคะ คุณขาวผ่องสิทธิชูชัยก็จะมอบมาลัยเป็นกำลังใจให้กับนักมวยคู่นี้ฝ่ายแดงก็คือก้านเพชรวชิระรุ่งโรจน์แล้วก็ฝ่ายน้ำเงินก็คือเด่นปรีชาลูกคลองจันทร์หรือเด่นปรีชาศิษย์กรุง ค่ะสำหรับมวยคู่นี้ถ้าก้านเพชรชนะนี่ก็ได้ทองเยอะเลยนะคะคุณอดุลเดช
ครับแล้วก็ตอนนี้คุณขาวผ่องก็มอบเครื่องดื่มจุด357ครับ ถ้าก้านเพชรชนะนะครับชนะมาแล้ว2ครั้งวันนี้ชนะ7บาทนะครับ <laughs> เอา 5,000 เศษเศษ 5,500 คูณโอ้เหยียบ 40,000 แต่ถ้าเด่นปรีชาศิษย์กรุงชนะ เราประเดิมด้วย3บาทนะเกือบ 20,000 ครับ
ค่ะเราก็มาดูประวัติของคู่นี้กันเลยดีกว่านะคะสำหรับมุมแดงนั้นก็ก้านเพชรวชิระรุ่งโรจน์หรือชุมพลเจือจันทร์ชื่อจริงของเขานะคะเป็นมวยประเภทไฟเตอร์อายุ 19 ปีค่ะเกิดที่จังหวัดชุมพรเมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก 103 ปอนด์ชกมวยมาทั้งหมด 79 ครั้งชนะ 62 ครั้งแพ้ 15 ครั้งเสมอ 2 ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนเดชอนันต์ลูกถ้ำเสือที่เวทีมวยสยามผู้จัดการก็คือร้อยตรีเจรินวงศาสตร์สายผู้ฝึกสอนคือคุณศรีนครสิงห์คีรีส่วนมุมน้ำเงินเด่นปรีชาสิทธิ์กรุงหรือปรีชานาภูนะคะเป็นมวยฝีมือค่ะอายุ 19 ปีเกิดที่มหาสารคามเมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก 103 ปอนด์เช่นเดียวกันชกมวยมาทั้งหมด 83 ครั้งชนะมา 60 ครั้งแพ้ 23 ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนนแมนชั่นสิทธิ์ปาฟาที่เวทีมวยสยามผู้จัดการก็คือร้อยโทสุโพธพันครุฑผู้ฝึกสอนคือน้องเล็กลูกคลองจันทร์ค่ะ
มวยคู่ที่2คู่นี้ เป็นมวยรอบนะครับยอดมวยเก่งจุด357ของบริษัทโอสถสภาจำกัด โดยร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ อายุเท่ากันคือ19 ปีเท่ากัน มาฝ่ายแดงนี่ก้านเพชร ประเภทต้นร้ายปลายเหนียว น้ำเงินเด่นปรีชานี่เหลี่ยมชก ฉลาดเชิงดีมากๆผ่านมวยก็ดูมันจะเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่มาเยอะ แต่วันนี้ยังไงยังไงก็ต้องถึงดีกาเพราะว่าแม่ ชนะได้แค่3เพราะว่าเพิ่งชก ฝ่ายแดงในทบชนะวันนี้นะครับสร้อยคอทองคำหนักถึง7 บาทของบริษัทโอสถสภาจำกัด
ก็ถือเป็นการไต่เต้าของนักชกฝ่ายน้ำเงินเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับว่าทางเด่นปรีชาบอกว่าวันนี้ผมเปลี่ยนสีเสื้อใหม่นะครับก็คงจะต้องประเดิมชัยให้กับสีเสื้อใหม่คือค่ายสิทธิ์กรุง3 บาทนี่คิดเป็นเงินสดๆนะครับเอา 5,500 คูณก็ไป อันนี้คือราคาทองแท่งนะแต่ถ้าทองรูปพรรณนี้มากกว่าฮะเกือบ 6,000
ครับสรุปแล้วที่สร้อยคอทองคำนี่ไม่ได้เกี่ยวกับเงินรางวัลค่าชกเลยนะครับ
ก็ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเป็นรางวัลพิเศษ วันนี้ชนะลงเวทีกลับไปบ้านสาวๆเห็นแล้วยิ้มให้เลยว่ามีสร้อยคอทองคำคล้องคอไป ส่วนทางด้านของก้านเพชรเขาก็บอกว่าแหมผมจะให้เขาชนะไม่ได้หรอกครับ เพราะผมต้องการทอง7 บาทเหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้สนุกครับทั้งคู่ก็ขอให้เอาใจเชียร์นะครับทางด้านก้านเพชรก็ดีกับเด่นปรีชาก็ดี กรรมการบนเวทีครับ กรรมการสนธยาไพรอนันต์
แล้วก็เป๋โปสเตอร์นะครับจัด Cowboy Night ที่ห้องอาหารเป๋โปสเตอร์ปากซอยวชิรพลบางกอกรูมรามอินทรานะครับศุกร์23 มีเพลงมาตาทั้งแฮงวิลเลียมจอห์นนี่ฮอร์ตัน นักร้องชั้นครูเพียบเลยที่ห้องอาหารเป๋โปสเตอร์นะครับบางกอกรูมปากซอยวชิรพล วันที่13มี Cowboy Night ด้วย
วันนี้ฝ่ายแดงนั้นตามปูมของมวยเป็นมวยดุฮะคือมวยเดิน น้ำเงินเป็นมวยชั้นเชิง คุณไพบูลย์แก่นนาคำครับบอกผมต่อนะครับมวยรอบจุด357ไม่ใช่หยุดแค่7นะครับคุณสมิงขาว
ครับ
ถึง7แล้วชนะไป15เลย
โอ้โห
ชนะอีกทีไป 30เนี่ย2คูณตลอดนะครับฉะนั้นแหมก็30คูณไปเป็นแสน
นี่นะครับ นี่นะครับสุดยอดของมวยรอบต้องมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแต่ละรอบแต่ละรอบนี่มีเงินรางวัลเพียบเลย และนักมวยนี่ชกกันระหว่างเหมือนกับโกรธกันมาแรมปีเลยมาดูคู่นี้นะครับยอดมวยเก่งจุด357ฝ่ายแดงก้านเพชรน้ำเงินหมดยกเดี๋ยวต่อยก2ครับ
ก็ผ่านไปคู่แรกคู่ที่2นะคะในยกแรกมวยรอบยอดมวยเก่งจุด357ก้านเพชรวชิระรุ่งโรจน์เด่นปรีชาศิษย์กรุงค่ะนภาลัยซีฟู้ดถนนเพชรเกษมซอย63หรือซอยวัดม่วงบริการอาหารทะเลสดกุ้งหอยปูปลาเป็นอาหารตามเมนูนะคะบรรยากาศร่มรื่นมีสนามเด็กเล่นจอดรถได้กว่า200คันด้วยก็เชิญที่นภาลัยซีฟู้ดถนนเพชรเกษมซอย63หรือซอยวัดม่วงค่ะเพื่อเป็นการสนับสนุนศิลปะมวยไทยเครื่องทำน้ำแข็งนิวตันมอบเงินสด 3,000 บาทแก่นักมวยที่ชนะน็อกยกใดก็ได้ยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงฆ่าหญ้าร้ายตายเรียบจากบริษัทปอเคมีเทค
รายการมวยคืนนี้ที่เวทีลุมพินีรอบค่ำนะครับศักดิ์ศรีปีศาจผมชี้จะชกกระเด่นสยามลูกพระบาท แล้วก็วันที่21ในศึกยอดมเด็ดที่เวทีมวยราชดำเนินรายการนี้ก็มีดูว่าวจะชกกระเด่นธรณีแสนสุขกระเด่นดำรงแล้วก็เลียงผาจะชกกับนิเชา ยกที่2มารูปร่างฝ่ายแดงสูงกว่านิดนึง ผิวคล้ำกว่าหน่อยน้ำเงินเด่นปรีชา วันนี้ข้ามถิ่นมาเลยนะครับมาชกที่อ้อมน้อยช่อง3เขี่ยล่างไปทีนึง ก้านเพชรนี่ตีนต้นไม่เท่าไรนะครับพอตั้งหน้าตรงจับทางได้แล้วนี่ ปลายนี่แรงนะครับประเภทดีเซลเหมือนกัน เด่นปรีชานะครับ3 บาทโซ่ทองคำชนะฝ่ายแดงก้านเพชรมีถึง7 บาท
ต้องตามกันต่อครับ และอย่างที่คุณที่มีข่าวว่าคือต้นก็ดีปลายก็เด่นจริงไหม ผู้ที่ให้คำตอบที่ชัดเจนก็คือเด่นปรีชาศิษย์กรุงครับ มวยฝีไม้ลายมือ ถึงแม้จะเสียเปรียบรูปร่างบ้างก็ไม่มากมายครับน้ำหนักเท่ากันก็103 ปอนด์ กรรมการสนยาเร่งครับเร่งให้เข้าใกล้ๆเพราะมวยเล็กๆนั้นอยู่ห่างแล้วไม่สนุกครับ ทางด้านก้านเพชร ก็เบียดเข้าไปตามลักษณะมวยของเขาครับ นี่เข้าไปเจอมาสอยด้วยหมัดซ้ายหน้าหมัดที่เกือบเข้าปลายคาง ลองดูครับทดสอบ ว่าคางจะเปราะหรือเปล่า มวยเล็กๆต่อยกันได้คล่องแคล่วว่องไวถึงแม้ว่าอาวุธจะไม่หนักเหมือนมวยใหญ่ก็ตามแต่สนุก
ก้านเพชรขยับขยับเข้ามาอีกมาดูสีหน้าแววตานี่มุ่งมั่นเหลือเกินเบียดติดอีกเด่นปรีชาโอ้โห ซัดไป2หมัด ถีบยันอีกทีนึง มวยบุกมวยเดินนี่มีเสน่ห์นะครับ คู่ขี้มักจะเข้าตากรรมการ ปล้ำแล้วนะครับก้านเพชรปล้ำแดงหนึ่งเข่า ล็อก เด่นปรีชาโดนอีกเข่าหนึ่ง ปล้ำแล้ว7 บาทนะครับยอดมวยเก่งจุด357
กรรมการแยกออกไป ก็ต้องดูครับดูฝีมือของฝ่ายเด่นปรีชาจะเด่นสมชื่อหรือเปล่า ใช้จังหวะสองดัก แบบใจเย็นครับตางี้จ้องเขม็งว่า ทางก้านเพชรจะเข้ามาแบบไหนจะเข้ามายังไง มวยไทยของเรานั้น ฝึกตั้งทั้งรุกได้แล้วก็รับเป็นนะครับ นี่ครับจังหวะดักสอง หมัดของเด่นปรีชานั้นจับตาดูให้ดีนะครับจังหวะสวนขวานั้น อันตรายพอสมควร หมดยกที่สอง
กำลังชมรายการศึกเจ้ามวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะคะถ่ายทอดสดทางช่อง 3 ค่ะทันทิพย์นวดแผนโบราณทันทิพย์อยู่ใกล้สายใต้เก่าหรือจรัญสนิทวงศ์สามแยกไฟฉายมีอบไอน้ำอบสมุนไพรซาวน่าหมายเลขโทรศัพท์ 4124432 คุณสมรักคำสิงห์วีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทยยืนยันอย่างมั่นใจบอกว่าใส่กางเกงในแอปเปิลยิ่งใส่ยิ่งมั่นใจไม่ได้โม้วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้พบคอนเสิร์ตไทยธนาวุฒินะคะ18 มีนาพบไวยพจน์เพชรสุพรรณ20 มีนาพบดอนสอนระเบียบ21 มีนาพบธานินทรเทพค่ะวีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์สุขาภิบาล 3 บางกะปิครบสูตรที่ทุกท่านต้องการคืนนี้พบกันที่วีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์บริหารงานโดยคุณทศพลราชมังสาขณะนี้สนามกอล์ฟเนเชอรัลพาร์ครามอินทราได้ทำการปรับปรุงคลับเฮาส์ถนนทางเข้าคอฟฟี่ช็อปโปรช็อปเสร็จสมบูรณ์แล้วเชิญท่านไปทดสอบฝีมือกันที่สนามกอล์ฟเนเชอรัลพาร์ครามอินทราบริหารงานโดยคุณเอกพลทิพย์สุบรรณค่ะ
มาต่อยก3ฝ่ายแดงก้านเพชรน้ำเงินเด่นปรีชา ทุกวันเสาร์นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย บริษัทบอสบ็อกซิ่ง 2000 โดยคุณผจญอุลมาธรนะครับประธานกรรมการบริษัท แล้วก็ในสนามมวยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยคุณมนพหอประเสริฐกิจพร้อมทั้งทีมงานนะครับ ของเชนเมืองชนจัดมวยแฟนมวยนี่นิยมชมชอบ มาชมกันแน่นตึมตลอด วันนี้ยังแน่นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเสาร์หน้าต้องรีบมาเลยเพราะว่าสุดยอดของคู่ชิงชนะเลิศ อีซูซุดีไอคัพเงินล้านครั้งที่ 11 แสนเชิงเล็กหรือว่าโพแก้วยกที่ 3 เบียดตลอดก้านเพชรปล้ำ ในตีได้หรือเปล่าอ้าวพลิกนิดหนึ่งเด่นปรีชา
ยกนี้เป็นยกที่3นะครับ หลังจากที่ดูมวยกันสนุกสนานแล้วคืนนี้พบกันที่เวลาคาเฟ่ครับคอนเสิร์ตไทยธนาวุฒิ ยก3มีหมัดขวาเริ่มแพงนิดแล้วครับ เด่นปรีชา ทางด้านก้านเพชรเข้าไปผลีผลามนะก้านเพชรหักได้นะครับ เพราะหมัดขวาของเด่นปรีชานั้น ก็ขยับอยู่ตลอด ถ้าเข้าไปโฟกัสเมื่อไหร่เรียบร้อยครับ เข้าไหนทางด้านของก้านเพชร ต่างคนต่างตีแล้วก็ว่างั้นเถอะ ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบทางด้านของประกบเข่าในกรรมการ สนธยาแยกออกไป
แม่ นี่แหละครับอายุ 19 แต่ว่าออกอาวุธนี่เหมือนมวยผู้ใหญ่ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับเป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติของเรา ถางป่าไปอีกทีนึงไม่ปล้ำนานนะครับเพราะว่าสั้นกว่ารำคาญเหลือเกินไม่อยากปล้ำด้วย หลุดมาโดนอีกหมัดหนึ่งขวาอีกดอกหนึ่ง มาสองดอกเนื้อๆเลยนะครับ
ต่อยแล้วก็ทำเป็นเมนูไม่ชี้นะครับนั่นก็คือเด่นปรีชา วันนี้เปลี่ยนสีเสื้อใหม่เป็นศิษย์กรุงก็บอกต้องประเดิมให้ได้ครับ ดูใบหน้านั้นมาเอาจริงเอาจังหมายมั่นปั้นมือครับ อย่างน้อยเริ่มจาก3 บาทไปก่อน ประกบในนั้นถึงแม้จะตีไม่ได้รุนแรงแต่ก็ประกบอยู่ตลอดแล้วครับ เปาะแปะเปาะแปะสะสมอ้าวตอนนี้ จังหวะไม่ดีครับล้มลงไป เป็นช่วงของปลายยกที่3ครับ ก็มาเจอหมัดขวาดักไว้อีก มาถ้าก้านเพชรได้ผลีผลามเข้าไปไม่หลบจังหวะดักหมัดขวานี่เดี๋ยวก็ลำบากครับนี่ หมัดขวานั้นเข้าไป สะสมไปเรื่อยๆครับเข้ามาเกือบปลายคาง เจอก็ไปตาหยิหมดยกที่3โอ้โหเจอ ทิ้งทวนครับ
ผ่านมา3ยกภาพช้าในยกที่3น้ำเงินมาลูกนี้ เรียกว่า ลูกนี้ออกลูกเซอร์นะครับอีกหมัดหนึ่งลูกแข็งแรงอยู่ที่ก้านเพชรน้ำเงินเหลี่ยมเชิง ดูลีลาการชกนะครับ
ท่านผู้ชมครับ สามประสานครับ กองบัญชาการทหารสูงสุดบริษัทโอสถสภาจำกัดและเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจัดโครงการ M150 ศิลปะมวยไทยทั้งไทยทั้งสากลแหละครับต้านภัยยาเสพติดก็เรียนเชิญเยาวชนทั้งหญิงชายอายุตั้งแต่ 10 ถึง 14 ปีมาฝึกหัดมวยขั้นพื้นฐานเรามีวิทยากรครับ ทวีวัฒน์อิสลามสุภาพบุญรอดขาพองสิทธิมูชัยผจญบุรสันวิจารณ์พลฤทธิ์อันนี้ระดับชาติเลยนะครับเริ่มโครงการ 7 เมษาเปิดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับสมัครมา 4204317 ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่ประการใดทั้งสิ้นครับ
มาต่อกันในยกที่ 4 คืนนี้วิลล่านะครับมีไทยธนาวุฒิโชว์วิลล่าคาเฟ่ โอ้โหขวาอีกทีหนึ่ง เด่นปรีชาหันมาเล่นหมัด แม่สั้นกว่าโดนปล้ำแล้วลากแล้วเปรี้ยงอีกเข่าหนึ่งแทงโอ้โหดอกนี้สวย แม่ก้านเพชรนี่ชกแล้วหัวใจโหดเหี้ยม เดินชนเดินบี้เดินอัดแล้ว ไม่รอนี่เลาะเลยมัดข้าวต้มไว้รอสูบไก่ปล้ำไม่ได้สนธยาแยกเอาใหม่ก้านเพชรเดินอีกติดเบียดเดินชนโดนดักตั้งกำแพงไว้ เด่นปรีชาเอาหลุดมาโดนแทง ไม่เด่นปรีชานี่ ไม่เอาแล้วนะครับถอยไปแล้วต้องตั้งโต้ บังแล้วโต้ก้านเพชรเดินชนอีก ตั้งกำแพงหน้าไว้เดินขยับขยับ
ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เด่นปรีชานี่ต่อยที่เวทีมวยสยามมาบ่อยครับเราเห็นกัน เรื่องถอดไม่มีครับ แต่ว่าจะสู้ได้แค่ไหนอย่างไรก็อยู่ที่ คู่ต่อสู้ วันนี้ก้านเพชรบทเหลือเกินนะครับ เด่นปรีชาต้องใช้จังหวะ แข้งขวาหมัดขวานั้นยังเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าจะถูกจังแค่ไหนยังไงนี่แหละครับหมัดขวา สอยอยู่เรื่อยๆแต่ก้านเพชรนั้นเป็นมวยชนครับ เห็นว่าชนไม่ยอมให้คู่ต่อสู้นั้นได้มีโอกาสพัก ชนตลอด เด่นปรีชาฮึดเดิน เดินก็ไปแตะขวาบ้าง หมัดขวาหมัด ลองเคาะกันด้วยซ้ายนำไปก่อน จังหวะบวกนี่ถ้าถูกก็ไปครับ เห็นผลเลย ประกบในต่างคนก็ต่างเหน็บก็ด้วยเข่าที่ลำตัว
กรรมการสนธยาแย่ออกมาก่อนเอาไหม เดินอีกก้านเพชร เดินตั้งกำแพงหน้าไว้เดินเบียดเดินตามโอ้โหขวาเข้าลำตัวเลาะรัดอ้าวโดนเข่าซ้าย คีบเลยมันคีบปากตายสองเข่าสามเข่าอ้าวเข่าสองอ้าวโหนมาโดนอีกไปเข่าขวาอีกทีหนึ่ง โดนเนื้อเลยนะครับเต็มเต็ม 3-4 ดอกเข้าตากรรมการเลยนะครับ4 ดอกนี้อ้าวโต้เลย ก้านเพชรขยับขยับอีก มาหลุดโดนแทงเข่าอีกทีนึงล็อกเลยไปเข่าขวาอีกทีนึง
กันเข่าต้องกันให้สนิทครับต้องกอดให้แนบตัว ถ้ากอดห่างแบบเด่นปรีชาลำบาก ดูที่ว่าจังหวะหมัดนั้นจะทำอะไรได้หรือเปล่าก้านเพชรเดินครับ ยกนี้เป็นยกที่4เดินเร็วขึ้นมา อาวุธเด็ดเขาก็คือหมดยกที่4ครับ
ยอดมวยเก่งจุด357ของบริษัทโอสถสภาจำกัดคู่ที่2ผ่านมา4ยกมาลูกนี้โหนเลยนะครับจับเหมือนครีมปากตานี่เค้นเลยนะครับฝ่ายแดงนี่ หักคอมาหิงสาเลยนี่อีกมุมหนึ่งฝ่ายแดงคือก้านเพชรน้ำเงินเด่นปรีชา
โทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบเซลลูล่า 900 มอบสิทธิพิเศษเพื่อชาวเหนือ ชาวอีสาน และชาวใต้ ด้วยค่าบริการรายเดือนสุดคุ้มเพียง 200 บาทนานถึง 34 เดือน และยังมอบสิทธิ์ค่าโทรสุดประหยัดให้อีกด้วย รีบสอบถามรายละเอียดที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน หมดเขตวันที่ 31 มีนาคมศกนี้ ยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงฆ่าหญ้าร้ายตายเรียบจากบริษัทปอเคมีเทค ผู้ที่มองหาอาชีพอยากมีรายได้แฟรนไชส์น้ำแข็งนิวตันเปิดโอกาสให้ด้วยเงินแค่ 20,000 บาท โทรตอนนี้เลยนะคะ 6890123 6890123
ไม่มีต่อเวลาเหลือแค่3 นาทีสุดท้าย ฝ่ายแดงชนะ บริษัทโอสถสภาจำกัดยอดมวยเก่งจุด357มีสร้อยคอทองคำ7 บาท น้ำเงินชนะนะครับ3 บาท มาก้านเพชรปล้ำเลยนะครับ เรียนให้ทราบไปแล้วว่าต้นร้ายปลายจัด ประเภทดีเซลคือก้านเพชร เดินตลอด เด่นปรีชาขวายังไม่เข้า มาไม่มีช่องไฟให้เตะเลย แต่เข็มละ500 บาทนะครับแอนตาซินเป็นผู้ที่ได้มาส่งเสริมศิลปะไม้มวยไทยกันมาตลอด จากก้านคอเข่าลอยศอกกลับ เดินชน ไม่มีช่องให้ เด่นปรีชาออกอาวุธเลย
ยกสุดท้ายนะครับ ผู้ชนะได้ต่อยรอบลึกๆต่อไปผู้แพ้ก็ตกไปตามระเบียบครับ อันนี้เป็นธรรมดาของเกมการแข่งขัน ประกบในค่อนข้างจะเสียเปรียบครับทางเด่นปรีชา มาตอนนี้เด่นปรีชาเดินแล้ว เป็นฝ่ายเดินบ้างครับ ก็ต้องอาศัยช่วงสุดท้ายอีก2 นาทีนี่แหละครับเร่งขึ้นมา ส่วนจะเร่งขึ้นมาทันเร่งขึ้นมาแซงหน้าหรือยังไงขึ้นอยู่กรรมการ3ท่านข้างเวทีที่เป็นผู้ให้คะแนนนะครับ
แม่ เด่นปรีชาเป็นฝ่ายเดินแล้วนะครับ เดินหลุด อายุ 19 นะครับ น่าจับตามองฝ่ายแดงคือก้านเพชร แรงดีในเหนียว โครงสร้างดีอีกต่างหากอายุเพียง 19 ฝ่ายน้ำเงินก็ 19 เหมือนกัน เชิงดีเหลี่ยมแต่แม่ก้านเพชรนี่เหนียวเป็นตังเมเลย ของยอดมวยเก่งจุด357คู่นี้นะครับ ทุกวันเสาร์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 เวลา 11:30 น.
ปลายทางแล้วครับ ทางเด่นปรีชานั้นขยับเข้าไป ก้านเพชรตัวนี้บอกว่าถ้าไม่จนตัวจนแต้มแล้วก็ เห็นจะเข้ามาในค่ายครับป้องกันตัวไปก่อน
มีแค่คู่2นะครับ พอปลายยกแล้วก็ ผู้ชนะนะครับ คือฝ่ายแดงรับสร้อยคอทองคำ7 บาท จากบริษัทโอสถสภาจำกัด ยอดมวยเก่งจุด357วันนี้ น้ำเงินเด่นปรีชา ท่าทาง เรียกว่าเซ็งแล้วนะครับจะเข้าก็เข้ายากเข้าแล้วปล้ำแล้วโดนด้วย รออีกนิดนึงจะหมดยกสุดท้ายเดี๋ยวรอกรรมการผู้ห้ามบนเวทีก่อน กรรมการสนธยาแพรนั้นนะครับ รับใบแรกก็กรรมการประภัย แล้วไปที่กรรมการนิคม แล้วก็กรรมการจิรศักดิ์แสงจำรัด แล้วก็ชูมือให้นักมวยฝ่ายแดงนะครับคือก้านเพชรวชิระรุ่งโรจน์หรือว่าสิงห์คีรีชนะคะแนนนะครับ
โอ้ที่จะขึ้นไปมอบทองคำ7 บาทครับ คุณขาวผ่องสิทธิชูชัย เจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกล่ะครับนี่แหละครับ เดี๋ยวนี้ก็หันมาเป็นโค้ชเป็นผู้ฝึกซ้อมอย่างท่านที่สนใจในเรื่องของมวยทั้งมวยไทยมวยสากลคุณขาวผ่องก็มาดูแลด้วยนะครับสมัครครับทุกวันเสาร์นะครับ โทรศัพท์มากลิ้งกลั้งมาบอกกันก็ได้ครับ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยติดตามชมสิ่งที่น่าสนใจครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG